ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะแป้งก็มาอยู่ที่บูธของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติแล้วล่ะค่ะหรือว่าสนชนั่นเองนะคะไม่ต้องตกใจค่ะว่าวันนี้ทำไมถึงมีเด็กอ้วนมาอยู่ข้างหลังแป้งนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยผู้ที่จะมาให้คำตอบกับเรายืนอยู่ข้างแป้งแล้วค่ะนั่นคือพี่กนกนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกนศ รัตติวานิชนะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายส่งเสริมวัฒนธรรมนวัตกรรมอยู่ที่สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติครับ
ตกใจมากเลยค่ะเข้ามานี่มีเด็กอ้วนเต็มไปหมดเลยนะคะอยากทราบธีมงานของสนชครั้งนี้
ครับ โอเค ครับ ก็ปีนี้เนี่ยมหกรรมวิทยาศาสตร์ก็ที่ทราบกันอยู่แล้วว่ามันจะมีนักเรียนนักศึกษา
ค่ะ
เด็กๆมาเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นประเด็นอันนึงว่าเฮ้ยปัญหาของเด็กที่อ้วนณขณะนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทยเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าเออมันมีอะไรบ้างไหมที่จะทดแทนความหวานหรือสิ่งที่ทำให้เด็กอ้วนในปัจจุบันนี้นะครับ เราก็เลยมีการพัฒนาทำคอนเซปต์ของบูธอันนี้ขึ้นมา ก็คือว่าเป็นนวัตกรรมสารทดแทนความหวานนะครับ
ค่ะ สารทดแทนความหวาน
ใช่
ปกติเนี่ยเราก็จะทานพวกน้ำตาลที่จะให้ความหวานหรือแบบอะไรนะคะที่เป็นซองสีน้ำตาลอาใช่แล้วก็จะมี Equal อะไรอย่างงี้
เอสปาแทม อีโคอะไรประมาณนี้เนาะ
แต่ครั้งนี้นี่คือเราใช้อะไรคะ
ครับ ก็คือในบูธนี้นะครับก็จะมีน้องๆจะได้เรียนรู้คอนเซปต์ของการพัฒนานวัตกรรมสารทดแทนความหวานนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็เริ่มมาจากขั้นแรกคือว่าน้องก็ต้องดูก่อนว่าปัญหาที่น้องจะเป็นโจทย์ในการทำนวัตกรรมเนี่ยคือเรื่องอะไรนะฮะเหมือนเหมือนกับที่บูธเราเนี่ยคราวนี้เราเอาประเด็นเรื่องของปัญหาของเด็กอ้วน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับน้องๆที่อ้วนๆนะฮะเราก็มาวิเคราะห์กันดูว่าเอ้ย
ความอ้วนเกิดจากอะไรบ้าง
ความอ้วนเกิดจากอะไรบ้างนะครับ ก็คือหลักๆก็น่าจะมาจากการที่น้องๆบางทีทานของที่มีความหวานเยอะนะครับ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีมีความอ้วนขึ้นมานะครับหรือสิ่งที่น้องๆบริโภคต่างๆ
ค่ะ
เหล่านี้เนี่ยมันก็มีน้ำตาลน้ำตาลจำนวนมากแทรกอยู่
ทำให้แคลอรีสูงขึ้นอืม
ใช่เยอะแล้วก็ขณะเดียวกันมันก็ก่อให้เกิดโรคร้ายต่างๆขึ้นมากับน้องๆขึ้นมาด้วยนะครับ
ค่ะ
นะฮะพอเราได้เรื่องของรู้แล้วแล้วว่าเฮ้ยความอ้วน
อืม
มันส่วนใหญ่มาจากเรื่องของน้ำตาลเนาะเราก็พยายามหาว่าแนวทางทำยังไงที่จะลดทดแทน
น้ำตาลไปได้อา
น้ำตาลตรงนี้ได้อ่าก็คือเรามีการพัฒนาหญ้าหวานนะครับ
หญ้าหวาน
หญ้าหวานสายพันธุ์ของคนไทยนะครับ
หญ้าหวานนี่คือเป็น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 หญ้า
เป็นพืชเป็นพืชอย่างหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปให้ดูเนาะอ่าก็คือเป็นการพัฒนาหญ้าหวานสายพันธุ์ของที่มีการพัฒนาขึ้นมาเอง
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งมีการปลูกที่แถวโคราช
แล้ว แล้วมีที่โคราชอย่างเดียวเปล่าคะ?
ก็คือณขณะนี้มันพื้นที่ที่มีการปลูกเยอะก็คือของบริษัทที่เรามีการพัฒนาร่วมกันเนี่ยมีการปลูกที่พื้นที่ของโคราชเนาะ
อา
อ่า
แล้วนอกจากหญ้าหวานแล้วเนี่ย คือเรายังมีการ เมื่อกี้แป้งแอบเห็นว่าเหมือนมี lab ที่ทำให้ดูว่ากระบวนการทำอะไรยังไง
ใช่ครับ ใช่ใช่
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเหมือนกัน
ใช่ใช่ก็คือว่าพอเรารู้แล้วว่าสถานีแรกจะเป็นเรื่องของปัญหามีปัญหาอะไรบ้างเนี่ยหลังจากนั้นเราก็พยายามหาแนวทางว่าจะทำยังไงเพื่อทดแทนความหวาน
อืม ค่ะ
ซึ่งแนวทางหนึ่งก็คือว่ามีการพัฒนาสารทดแทนความหวานจากว่าหญ้าหวานเนาะอ่าหลังจากนั้นเราก็มีการพัฒนากระบวนการเชิงวิทยาศาสตร์ในการที่จะทำยังไงเพื่อผลิตสารที่จะทดแทนความหวานนี้ขึ้นมาได้โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะและสุดท้ายพอได้สาร
อืม ค่ะ
สารที่ทดแทนความหวานขึ้นมาได้เนี่ยในแบรนด์ของชูกาเวีย
อืม
นะครับเราก็มีการเอามาจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ซึ่งณขณะนี้เนี่ยมีการเอามาจำหน่ายในเชิงพาณิชย์จริงแล้วนะครับ
ชูกาเวียนี่เป็นเอ่อเป็นแบรนด์
เป็นแบรนด์ เป็นแบรนด์ของบริษัท
ค่ะ
ที่ใช้หญ้าหวานมาสกัดนะครับสกัดแล้วเพื่อให้เกิดสารทดแทนความหวานขึ้นมา
แล้วมีเป็นอะไรบ้าง
อ่ามีหลายหลากหลายนะครับเดี๋ยวจะพาพาไปดูใช่ครับใช่
มีหลากหลาย เดี๋ยวจะพาไปชมใช่ไหมคะอา สังเกตว่างานนวัตกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในครั้งนี้เนี่ย
ฮะ
น้อง ๆ นักศึกษา เด็กนักเรียนมากันเยอะมากเลย
ฮะ
แล้วอย่างเงี้ยเนี่ยในบูธของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ยมีส่วนช่วยอะไรในการที่จะให้ความรู้
ฮะ
แล้วก็พัฒนาด้านการศึกษาให้กับน้อง
อ่าครับ
ๆ บ้างคะ?
เริ่มจากอันแรกบูธแรกเลยแล้วกันเนาะบูธแรกเนี่ยก็คือจะทำให้น้องตระหนักถึงสิ่งที่น้องเขาทานปัจจุบันนะฮะว่ามันมี
ลักษณะการบริโภคอา
ความหวานอ่ามีสิ่งที่เขาทานทุกวันทุกวันเนี่ยมันมีความหวานมากน้อยแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นชากาแฟ
ของโปรดเลยค่ะ
น้ำน้ำส้มน้ำอะไรต่างๆนะฮะว่าซึ่งแต่ละวันเนี่ยน้องเขาอาจจะไม่ได้ทานแก้วเดียวมีทานหลายๆแก้วซึ่งมันก็จะมีความหวานสะสมไปเยอะๆเรื่อยๆนะฮะซึ่งมันก็จะเป็นสาเหตุทำให้เกิดความอ้วนก่อให้เกิดโรคร้ายต่างๆนะฮะแล้วขณะเดียวกันเนี่ยก็คือพอมีความหวานมากเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดผลกระทบระยะยาวกับกับน้องๆไม่ว่าจะโรคความอ้วนความดันสูงอะไรต่างๆขึ้นมานะฮะบอร์ดแรกเนี่ยเราจะทำให้น้องเขาเนี่ยเริ่มเห็นตระหนักถึงปัญหาของโรคอ้วนซึ่งมันจะทำให้ถ้าเขามีปัญหาตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เยาวชนของชาติในอนาคตเนี่ยมีสุขภาพที่ไม่ดีและไม่สามารถเป็นกำลังหลักของประเทศได้
อืม อืม เพราะว่าโรค อ่า โรคอ้วนเนี่ยก็เหมือนกับเป็นบ่อเกิดของโรคอื่นๆต่อไปด้วยใช่ไหมคะ?
เยอะแยะไปหมดเลยใช่ครับใช่แล้วก็เป็นโรคที่ที่เรื้อรัง
อืม
ไม่สามารถหายได้ก็คืออาจจะต้องต่อไปต้องมีการฉีดอินซูลินอะไรซึ่งมันก็จะทุกข์ทรมานนะฮะในในระยะยาวนะครับอ่าแล้วพอมาสถานีที่สองเนี่ยเราก็ให้น้องเขาเห็นทางเลือกว่าการทำนวัตกรรมเนี่ยเขาจะต้องพยายามหา solution หรือหาทางว่าเออเขารู้แล้วว่าเอ้ยปัญหาเรื่องความอ้วนเนี่ยมันเป็นปัญหาหลักซึ่งมาจากความหวานเฮ้ยเขาจะมีทางเลือกยังไงบ้างถ้าเขาจะคิดพัฒนานวัตกรรมทำยังไงบ้างที่จะทดแทนน้ำตาลทรายนะฮะซึ่งตอนนี้มันก็อาจจะมีสองทาง
อืม
ทางหนึ่งก็คือใช้สาร
ค่ะ
สารเคมีนะก็อาจจะเป็นแอสปาร์แตมเป็นอีโคเป็นอะไรว่ากันไปเนาะซึ่งมันก็อาจจะมีผลกระทบต่อๆตามมาด้วย เนื่องจากมันเป็นส่วนผสมของสารเคมีนะแต่อีกทางเลือกหนึ่งที่เรามีการนำเสนอในบูธนี้ก็คือว่าใช้สารจากธรรมชาตินะฮะจากต้นพืชจริงๆ
ค่ะ
จากต้นหญ้าหวานมาสกัดเป็นสารทดแทนความหวาน อันนี้ก็จะทำให้น้องเนี่ยเขาเห็นแนวทางว่าเออพอเขารู้ปัญหาแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องพยายามหา
แนวทางแก้ไข
แนวทางในการแก้ไขถูก พอรู้แนวทางแก้ไขปุ๊บหลังจากนั้นเราก็จะมีการแสดงถึงกระบวนการต่างๆในเชิงวิทยาศาสตร์ ว่าเขาก็จะมีการทดลองทางวิทยาศาสตร์ต่างๆ เพื่อหาผลลัพธ์ของนวัตกรรมที่สามารถเอามาขยายต่อในเชิงพาณิชย์ได้นะฮะแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยสถานีสุดท้ายจะเป็นการนำเสนอให้น้องเห็นว่าการทำนวัตกรรมเนี่ยถ้าไม่สามารถมีการเอามาใช้จริงหรือว่ามีการแพร่กระจายได้เนี่ยมันก็จะไม่ใช่นวัตกรรมที่สมบูรณ์
อืม มันก็จะสูญเปล่า
ใช่ครับหรือว่าก็อาจจะเป็นแค่ผลงานสิ่งประดิษฐ์ที่เก็บไว้ในหิ้งแต่นวัตกรรมจริงๆเนี่ยจะต้องสามารถนำมาใช้จริงได้แล้วก็มีการขยายผลในเชิงพาณิชย์หรือว่ามีการเอามาใช้ในเชิงสังคมได้ด้วย
อา ค่ะ ค่ะ
ครับ
นอกจากนั้นแล้วตอนนี้นี่ก็ยังมีแบรนด์เป็นของตัวเองไปแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ใช่มีการแบรนด์สร้างแบรนด์ตัวเอง
เป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าคะที่สามารถนำมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศชาติได้
อาครับสารทดแทนความหวานของทางบริษัทชูกาเวียเนาะอ่าปกติถ้าเราจะเห็นน้ำตาลคือน้ำตาลหนึ่งซองหนึ่งอะไรเนี่ยนะฮะก็ราคาประมาณสักห้าบาทสิบบาทเนาะ
ค่ะ
แต่สารทดแทนความหวานเนี่ยก็จะสะท้อนให้เห็นว่าการพัฒนาให้เกิดนวัตกรรมเนี่ยมันจะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวสินค้าของตัวเองได้นะครับก็คือว่าสารทดแทนความหวานของของแพ็คหนึ่งเนี่ยราคาประมาณเก้าสิบบาท
อืม ค่ะ
นะครับจากที่สิบกว่าบาทของน้ำตาลเพราะฉะนั้นอาจจะเพิ่มเกือบเก้าเท่านะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยทำไมผู้ประกอบการสมัยนี้ถึงต้องทำนวัตกรรมอันนี้คือจุดสำคัญคือมันสามารถสร้าง
อืม
value สร้างคุณค่าเพิ่มให้กับธุรกิจของเขาได้
อืม
นะครับอ่าอันนี้คือหัวใจสำคัญของการทำให้เกิดนวัตกรรมอ่าซึ่งการทำอย่างนี้เนี่ยมันจะทำยังไงก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าทุกคนทำนวัตกรรมเนี่ยเราก็จะทำให้ผลิตภัณฑ์สินค้าของประเทศไทยเนี่ยมันมีมูลค่าที่สูงขึ้น
ค่ะ อืม
สามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้ถ้าไม่งั้นเราก็จะขายแต่วัตถุดิบเดิมๆน้ำตาลข้าวอ้อยอะไรต่างๆซึ่งมันจะเป็นราคาที่ค่อนข้างจะต่ำแต่ขณะเดียวกันสินค้าที่เรานำเข้ามาเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆเขาเป็นสินค้าที่มี value สูงมีการเพิ่มมูลค่าแล้วซึ่งก็คือเป็นพัฒนาเขาเขาพัฒนานวัตกรรมแล้วก็ส่งมาขายเรา
อา ค่ะ
ขณะเดียวกันเราก็ต้องมีการรู้จักพัฒนานวัตกรรมเพื่อ
เพื่อส่งออกไป
ถูกเพื่อให้มีมูลค่าสูงแล้วก็ไปแข่งขันกับเขาได้ด้วยมันก็จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยมีรายได้ที่สูงมากขึ้นนะครับแล้วขณะเดียวกันถ้าในมองมุมมองในเชิงของจุลภาคในระดับบริษัทเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะทำให้บริษัทเนี่ยเขาสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับธุรกิจของเขาจากที่ถ้าเราไม่มีการพัฒนานวัตกรรมไม่มีจุดขายที่ชัดเจนไม่มีจุดเด่นของสินค้าที่ชัดเจนแตกต่างจากคู่แข่งสิ่งที่เราจะทำกันปกติก็คืออะไรก็คือการแข่งเรื่องของราคา
อืม อืม
ก็คือก็จะแข่งกันเรื่องของโปรโมชั่น
ตัด
กดราคาอะไรต่างๆ
ต่อตลาดกันเข้าไป
ถูกซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนก็จะ
พยายามตัดราคากันมากขึ้น
ตัดราคาแล้วก็ แล้วรายได้ที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ก่อสามารถก่อก่อให้เกิดรายได้ที่
สูงขึ้น
สูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดได้นะครับ เพราะฉะนั้นนวัตกรรมเนี่ยมันก็เลยถึงถึงเป็น solution หรือเป็นแนวทางที่บริษัทชั้นนำตอนนี้เมืองไทย ถึงต้องพยายามมุ่งเน้นพัฒนาให้เกิดนวัตกรรมในบริษัทตัวเอง
อืมค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ อยากจะให้พี่กนกนะคะ เชิญชวนน้องๆ แล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ มาเที่ยวงานมหกรรมวิทยาศาสตร์ แล้วก็เข้ามาที่บูธด้วยค่ะ
ได้ครับ งานมหกรรมวิทยาศาสตร์นะครับ ก็มีตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะครับ ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ บูธสำนักงานนวัตกรรมก็จะอยู่ที่บริเวณฮสี่นะครับ ถ้าน้องๆผู้ปกครองท่านใดสนใจที่จะมาให้น้องๆเกิดความตระหนักเรื่องของโรคอ้วน หรือว่าการบริโภคสารหวานๆต่างๆนะครับ รวมถึง มีมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมเรื่องของสารทดแทนความหวานก็สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่บูธนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูหญ้าหวานกัน <laughs> และนี่นะคะก็คือน้ำที่เราใช้หญ้าหวานมาผสม
เออ ใช่
ขออนุญาตดื่มนะคะ ดูความหวานก่อน
อันนี้เป็นน้ำกระเจี๊ยบ
อันนี้แกงฮวยอร่อยมาก
อร่อยมากชื่นใจ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะแบบไม่ได้หวานเหมือนแบบหวานน้ำตาลอ่ะ
ไม่หวานมาก
จะมีความหวานที่แบบว่าพอดื่มเข้าไปแล้วยังรู้สึกอยู่ในลำคออยู่
ถูก ถูก มันจะอยู่ในคอ
ใช่ค่ะ
มันจะชื่นใจอยู่ที่คอเนาะ
อ่ะ อันนี้ชูกาเวียค่ะ ที่บอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราได้รับพัฒนามาจากการที่ใช้หญ้าหวานเป็นอะไรยังไงบ้างคะพี่กนก
ใช่ อืม ครับก็อันนี้เป็นแบรนด์ของทางบริษัทนะครับ ที่พัฒนามาเป็นผลิตภัณฑ์มีการจำหน่ายจริงนะครับ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบเนาะ รูปแบบอ่าถ้าเป็นพกพาก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็เป็นซอง
ค่ะ
นะฮะ เนี่ยก็คล้ายๆอินโฟอะไรต่างๆที่ที่เราคุ้นกัน
อ่าฮะ
อันนี้ก็คือหนึ่งแก้วก็ใช้หนึ่งซองเล็กๆนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะมีลักษณะเหมือนกับน้ำตาลอ่าเป็นผงของน้ำตาล
อันนี้ก็จะเป็นเป็นผงอ่าเป็นน้ำตาล สามารถเอาไป ใช้เหมือนน้ำตาลได้หมดเลย จะไปผัดแกงทอด ผสมชากาแฟ
อันนี้เหรอคะ
อันนี้เป็นเหมือนลักษณะเป็นน้ำสามารถหยดได้
ก็คือว่าเราก็กดปั๊ม
ก็กดไปกดหนึ่งหยดเท่ากับน้ำตาลหนึ่งช้อนชา
อ๋อ แสดงว่า
มีความหวานเท่ากันฮะ
เราแล้วเราใช้ได้กี่หยดนะคะ ประมาณ
อันนี้อันนี้น่าจะสามร้อยหยดมั้ง
ขวดหนึ่ง สามร้อยหยดเลยเหรอคะ
บริษัทบริษัทเขาเขาบอกไว้ประมาณนั้นเนาะเออ
สามร้อยหยดเลยนะคะ
เออ
และนี่นะคะก็คือผลิตภัณฑ์ที่เราได้รับการ
อันนี้อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
อันไหนเอ่ยอ๋อ
อ่าอันนี้อันนี้เป็นไฮไลท์ก็คือว่า
อันนี้เป็นไฮไลท์
ใช่
อันนี้เป็น
ก็คือเหมือนเป็นอ่าชา คือคือเขาเอาใบมามาอบแห้งเนาะแล้วปกติเราก็
ค่ะ
เอ่อคุ้นกับการดื่มชาใช่ไหมอ่าอันนี้ก็คือเอาไปเอาไปใส่น้ำร้อนแล้วก็ดื่มได้เลย
ก็เหมือนเราชงชาปกติทั่วไป
ใช่ใช่ก็คือว่าอันเนี้ยไม่ไม่ผ่านกระบวนการอะไรเลยเป็นเพียวๆเลยนะครับก็คือพออ่าใส่น้ำร้อนมันก็ได้สารออกมาความหวานแล้วก็สามารถดื่มได้เลยทันที
อ่า แล้วก็สามารถนำไปผสมกับน้ำอย่างอื่นได้ด้วยโอ้โหคุณผู้ชมคะหญ้าหวานเนี่ยนะคะนอกจากที่จะมีคุณประโยชน์มากมายแล้วให้สารให้เป็นแทนความหวานแล้วก็ยังทำให้เราเนี่ยนะคะไม่อ้วนด้วย
ใช่ครับ ใช่
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่กนดมากค่ะแต่คุณผู้ชมคะงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในครั้งนี้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ค่ะเพราะว่าแป้งนะคะยังจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมอีกหลายบูธเลยแต่ต้องอดใจรอก่อนนะคะว่าจะมีบูธอะไรบ้างค่ะ